สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะแอดมินจะมารีวิวแอปอ่านข่าวได้ตังค์นะคะ ชื่อแอปว่า Cashzine นะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ ดาวน์โหลดฟรีมาใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแค่อ่านข่าวดูคลิปหรือทำตามเงื่อนไขของแอปแค่นั้นเอง วิธีก็คือพอเราเข้ามาในแอปลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยใช่ไหมอย่างเช่นกดอ่านข่าวนี้ สังเกตไหมคะว่า จะมี วงกลมอันเนี้ย เราก็ต้องรอให้มันเต็มวงนะคะ เนี่ยจะอ่านกี่ข่าวก็ได้ให้มันเต็มวงเลื่อนแบบนี้ เราต้องเลื่อนด้วยนะคะ เลื่อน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 ถ้าไม่เลื่อนเนี่ยมันจะไม่วิ่งเต็มวงนะ ถ้าเราไม่เลื่อนมันจะไม่เต็มวงนะคะทุกคน เดี๋ยวรอก่อนแล้วก็อ่านไปอ่านไป อ่านไปอ่านไปอ่านไป ก็เลื่อนอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องอ่านจริงหรือจะอ่านจริงก็ได้มันเป็นข่าวที่อัปเดตจริงๆทุกวันอยู่แล้วนะคะ จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว โอเคนี่ไงเต็มแล้วทุกคนจากนั้นเราก็มากด ตรงนี้ เห็นไหมเราก็จะได้รับเหรียญนะคะ พอเราได้รับเหรียญใช่ไหมมันจะเป็นเหรียญนะเป็นคะแนนก็จะมาสะสมไว้ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู เอามีโฆษณาแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือเหรียญมันจะเปลี่ยนเป็นเงินเห็นไหมอันนี้คือมันเปรียบเทียบให้นะคะ ถอนเข้า PayPal หรือ True Money หรือค่าโทรศัพท์แต่ว่า PayPal เขายกเลิกการใช้งานในประเทศไทยแล้วนะคะก็ ให้เหลือแค่ True Money นะนี่ก็ถอนขั้นต่ำ150 บาท 300,000 กว่าเหรียญ แอดถอนไปล่าสุดเดี๋ยวให้ดู โฆษณาก็เยอะจริง ก็เดี๋ยวมาดูนะคะนี่ไง ถอนไปครั้งก่อนนี้แอดถอนเข้า PayPal 100 บาทแล้วก็ ล่าสุดถอนไปเมื่อวันที่25 บาทนะคะ2565นี่แหละ150 บาทเงินเข้าเรียบร้อยนะคะซึ่งรอเงินเข้าก็นานอยู่นะประมาณ5 วัน นานหน่อยก็7 วันอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจเล่นนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะคะเข้ามาโหลดเล่นกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง Gatak เราด้วยนะคะบ๊ายบาย